จีนเองก็ไม่อยากจะให้ไทยกับกัมพูชาขัดแย้งกันอยู่ดีแต่ถ้าจะต้องเลือกข้างหลายคนก็บอกว่าสงสัยว่าจีนจะไม่ยอมทิ้งกัมพูชาครับ เราก็ต้องใช้ความเป็นญาตินี่ครับไปกระตุ้นให้เขาทำดีกับญาตินะครับแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นบริวารจีนทำตามสั่ง ดึงโลกมาช่วยเนี่ยยากแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้ในเชิงรุก นะครับต่อไปเราก็ต้องทำมากขึ้นกฎว่าเราทำตามกติกาแล้วก็เราก็ไม่ทำอะไรที่เสียหายมันไม่พอแล้วนะครับ มันจะต้องกดดันมันจะต้อง ยื่นเงื่อนไขการเชิญทูตมาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเราต้องคุยกับเขาให้เขาช่วยเรา เมื่อวานนี้ชัดเลยไม่ใช่พลาดเป้านะครับเขาอาจจะมีเป้านะครับเป็นชุมชนเพื่อกดดันเราเพื่อดึงเราเข้าสู่สมรภูมิและใช้เงื่อนไขตรงนั้นกดดันเราอีกชั้นหนึ่งก็ชัดหมดนะครับคุณกีตาร์ครับ แต่ว่าเราต้องสรุปให้ชัดเห็นจุดหมายปลายทางหรือ end game เขาให้ดีแล้วก็ดำเนินการตามนั้นซึ่งขณะนี้ผมคิดว่าเข้าระบบพอสมควรแต่ว่าก็ยังไม่เต็มที่ครับ
หนึ่งในสองชาติที่อาจารย์พูดถึงว่าน่าจะ มีเสียงอยู่ฝั่งเราเนี่ย ในคณะที่เป็นสมาชิกถาวรนี่คือประเทศไหนคะคือมันต้องขึ้นอยู่ด้วยว่าคือเขาเป็นเสียงที่มีน้ำหนักด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับประเทศเดิมที่เคยลงคะแนนให้เรา รอบที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในการตี ตกมติของทาง กัมพูชาที่จะเอาเข้านะครับก็ก็เป็นสหรัฐอเมริกานะครับและสหรัฐอเมริกาก็จะมีอังกฤษเป็นพันธมิตรหลักนะครับก็ก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ช่วยเราได้เหมือนกันแต่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปเยอะนะครับสหรัฐอเมริกามีความคิดว่าเราไปเข้าข้างจีนแล้วนะครับก็เลยทำให้งานของเราอาจจะยากขึ้นครับ
แล้วจีนนะคะอาจารย์คะ
จีนก็ต้องคุยนะครับ จีนอาจจะต้องคุยให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าการ ที่จีนเขาคิดว่ากัมพูชาเป็นพื้นที่อิทธิพลเขาเป็นหลังบ้านเขาโครงการดาราสาครเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเส้นทางสายไหมก็ทำให้เขาคงมีพันธะผูกพันกับ กัมพูชา มากนะครับทางเศรษฐกิจทางการทหารเขาก็สร้างเสริมกำลังอำนาจนะครับให้กับกัมพูชา อาวุธ หลายประเภทนะครับรวมทั้งอาวุธสมัยใหม่ก็มาจากจีนมาจากรัสเซียจรวดหลายลำกล้องนี้ก็มาจากรัสเซียมาจากจีนนะครับก็ทำให้เราอาจจะต้องคุยกับกัมกัมคุยกับจีนมากขึ้นกว่านี้นะครับ เพราะว่าจีนเองก็ไม่อยากจะให้ไทยกับกัมพูชาขัดแย้งกันอยู่ดีแต่ถ้าจะต้องเลือกข้าง หลายคนก็บอกว่าสงสัยว่าจีนจะไม่ยอมทิ้งกัมพูชาครับ
เป็นเพราะอะไรคะอาจารย์มีผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่า เราเห็นว่าจีนเป็นเพื่อนนะคะแต่ว่าจีนนั้นเห็นว่ากัมพูชาเป็นเพื่อนที่สนิทกับเขามากกว่านะคะในแถลงการณ์ของจีนเองก็ยังระบุเลยถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชาค่ะอาจารย์
ครับ จีนบอกเราเสมอว่าเขาเป็นญาติเรานะครับ ไม่ใช่เป็นพี่เป็นน้องแต่เป็นญาติเรา นะครับเราก็ต้องใช้ความเป็นญาตินี่ครับไปกระตุ้นให้เขาทำดีกับญาตินะครับ แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นบริวารจีน ทำตามสั่ง นะครับ เอา พื้นที่ไปให้จีนใช้ทางการทหาร ไม่ว่าจะเป็นสนามบินหรือท่าเรืออันนี้เขาได้ประโยชน์มากกว่าเรา นะครับเขาจีนไม่มีพื้นที่แบบนั้นในเมืองไทยแล้วก็ไม่ควรจะมีด้วยนะครับเพียงแต่ว่าผลประโยชน์มันก็ต่างกันเพราะฉะนั้นเขาก็คงไม่ทิ้งจีนขอโทษเขาก็คงไม่ทิ้งกัมพูชาเหมือนจีนไม่ทิ้งเกาหลีเหนือครับแต่เกาหลีเหนือก็สร้างความปั่นป่วนให้กับจีนมากจนบางครั้งจีนก็แทบจะนะครับ พยายามที่จะถอยห่างออกมาแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าเป็นพื้นที่หลังบ้านจีนเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็น ลักษณะใกล้เคียงกันรวมทั้งเมียนมาด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จีนไปปักธงไว้ แล้วก็อยู่เบื้องหลังของความเข้มแข็งทางการทหารของเมียนมานะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาครับคุณกีตาร์ครับ ท่านผู้ฟังครับว่าเราจะอยู่กับจีนยังไงในอนาคตนะครับให้ดีกว่านี้ทั้งๆที่เราเองก็สนิทกับจีน มีเรือดำน้ำจีนเข้ามาจอด นะครับในอนาคตที่สัตหีบด้วยซ้ำ นะครับเราซ้อมรบร่วมกับจีน ครบทุกเหล่าทัพแล้ว นะครับและจริงๆขีดความสามารถของกองทัพอากาศที่เราเห็นอย่างค่อนข้างน่า ประทับใจนะครับสำหรับคนไทย จำนวนมากเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากการร่วมมือกับพันธมิตรทั้งจีนทั้งสหรัฐในการซ้อมรบในการฝึกฝนในการซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับความชำนาญต่างๆเหล่านี้ก็มาจากประเทศเหล่านี้ครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ความซับซ้อนของมันเยอะครับคุณกีตาร์ครับแล้วก็คงจะต้องมาตั้งหลักกันคิดกันให้ดีหลังจากนี้แล้วนะครับว่าเราจะเดินหน้ากับกัมพูชาอีกเจ็ดสิบห้าปีอย่างเป็นทางการต่อไปยังไงเจ็ดสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยลุ่มๆดอนๆมีปัญหาและในที่สุดก็เกิดปัญหาใหญ่ มากมากนะครับอย่างที่เราเห็นเมื่อวานนี้ ครับก็คงจะต้องเปลี่ยนกฎเกณฑ์กติกาเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนทัศนคติ ดีไม่ดีบางคนบอกเปลี่ยนผู้นำไปเลยจะช่วยได้เยอะนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆคิดกันแต่ เบื้องต้นเอาคนไทยปลอดภัยวันนี้ก่อนพรุ่งนี้ก่อนครับ เยียวยา เขากันให้ได้ก่อน ทางที่ดีก็เรียกร้องความเสียหายด้วยเพราะว่าในฐานะที่มา โจมตีเราก่อนนะครับครับ
จุดนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ประเด็นที่มีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นชัดเจนนะคะว่า มีการ มองเรื่องของการโจมตีก่อน การโจมตีหลักเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะคะ มีอาจจะมีผลต่อความได้เปรียบเสียเปรียบในเวทีระหว่างประเทศหรือเปล่าคะ การที่ใครเป็นคนโจมตีก่อน หรือว่าความชอบธรรมในการโจมตี นั้นเป็นอย่างไรคะอาจารย์คะ สิ่งที่เราพยายามแสดงจุดยืนนั่นเอง โลกจะฟังเราไหมว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายโจมตีเราก่อน เขาเข้าโจมตีเข้ามาในพื้นที่พลเรือนที่ไม่ใช่เป้าหมายทางการทหาร
ครับเมื่อวานพูดกันเรื่องนี้มากเลยนะครับ แล้วก็ถกกันว่าเป็นสงครามประเภทไหนแล้วก็ใครโจมตีใครก่อนจะได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่นะครับเป็นสงคราม ขนาดเล็กจำกัดอยู่ไม่ได้ประกาศนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นทางการนะครับเพราะว่าใช้กองกำลังแห่งชาติสู้รบกันมีผู้คนบาดเจ็บถึงแม้ว่าจะไม่ถึงพันคนตามกติกาสากลแต่ก็ถือว่าเป็นสงครามย่อยไปแล้วนะครับ แต่ว่าขณะนี้ เรื่องที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าหลักฐานว่าใครปฏิบัติการอะไรการป้องกันตนเองนี่สามารถโจมตีก่อนโจมตีหลัง ต่างตอบแทนได้แต่ต้องมีหลักฐานนะครับว่าเพื่อการป้องกันตนเองเพื่อการปกป้องอธิปไตยปกป้องชีวิตคนนะครับ การ ที่เราเรียกว่า self defense ที่กระทรวงต่างประเทศแถลงไปแล้วมันมีทั้ง preemptive ก็คือตัดตอนก่อนหรือว่าตั้งรับพอเกิดความเสียหายก็โต้ตอบกลับเราก็ทำทั้งสองอย่างนะครับจริงๆแล้วแล้วก็ต้องทำควบคู่กันไปครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์มองว่าหลังจากนี้เราต้องเดินเกมอย่างไรต่อคะในเวทีโลก
ครับก็ต้องเข้มข้นขึ้นเยอะนะครับใน เวทีของสหประชาชาติของอาเซียนนะครับ แล้วก็เปิดช่องให้เราได้พูดคุยกับกัมพูชาหลังจากนี้แล้วก็เข้าไปสู่ระบบการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหามากกว่านี้แต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ต้องต้องรอเวลาในบางส่วนรอให้สถานการณ์คลี่คลายรอให้ความปลอดภัยกลับมารอให้ทางกัมพูชาและไทยตั้งหลักได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้องต้องระหว่างนี้ที่รอก็เยียวยาความเสียหายแล้วก็กดดันแล้วก็ประสานกับฝ่ายต่างๆที่เป็นพันธมิตรของเราเราปิดล้อม กัมพูชาด้วยโลกสมัยใหม่จะช่วยได้เยอะครับเขารับเงินบริจาคเขารับการสนับสนุนมามาหลายอย่างพอปิดล้อมพฤติกรรมเขาก็เปลี่ยนทันทีแต่เรายังปิดล้อมได้ยากครับปิดล้อมโลก ดึงโลกมาช่วยเนี่ยยากแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้ในเชิงรุก นะครับต่อไปเราก็ต้องทำมากขึ้นที่ศาลโลกก็ต้องทำมากขึ้นที่สหประชาชาติก็ต้องทำมากขึ้นเราเราใช้ กฎว่าเราทำตามกติกาแล้วก็เราก็ไม่ทำอะไรที่เสียหายมันไม่พอแล้วนะครับ มันจะต้องกดดันมันจะต้อง ยื่นเงื่อนไขการเชิญทูตมาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเราต้องคุยกับเขาให้เขาช่วยเราเขามารับข้อมูลอย่างเดียวเขาก็กลับไปอย่างที่เห็น มาไม่เยอะด้วยซ้ำนะครับ เชิญไปห้าสิบ มายี่สิบอย่างนี้นะครับแล้วก็มาแล้วก็ไม่ได้แสดงบทบาทอะไรอันนี้แต่เข้าใจนะครับเขาไม่อยากเลือกข้างเขาไม่อยากเข้าสู่ความขัดแย้งแต่เขาอยู่เข้ามาเมืองไทยอยู่ในผลประโยชน์ใช้ผลประโยชน์ของไทยได้ผลประโยชน์จากไทยไปเยอะนะครับเราก็ต้องอาศัยตรงนี้ครับ คุยกับเขากดดันเขาแลกเปลี่ยนเขาให้ดีครับ
ค่ะ เราจะจบเรื่องนี้ได้เนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญคือเราอาจจะต้องเคลียร์ให้ชัดว่าวัตถุประสงค์ของกัมพูชานั้นคืออะไร วัตถุประสงค์ที่ เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งครั้งนี้นะคะ มันคืออะไรคะ จากสิ่งที่กัมพูชาต้องการ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ขออภัยที่บางครั้งจะต้องขยับไปขยับมานะครับ แต่ว่า เรา เรียนรู้ว่ากัมพูชาตั้งใจจะทำอะไรเยอะเลยนะครับ ตั้งใจจะไปสหประชาชาติ ตั้งใจจะไปศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนี้ชัดเลย เราก็ต้องไปตรงนั้น นะครับ เราเขาต้องการเอามติแถวตรงนั้นนะครับ มาสร้าง นะครับความได้เปรียบมาได้อำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนที่พิพาทกับเราอยู่ อันนี้ข้อนี้ชัดเลย นะครับ แล้วเราจะต้องกดดันเขา เขาต้องการที่จะลดทอนความได้เปรียบของเราทางการเมืองด้วยการปล่อยคลิป ด้วยการทำความปั่นป่วนให้กับฝ่ายการเมืองที่ต้องตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ก็ชัดเลย นะครับ เขาก็มีข้อมูลด้วย เขาต้องการโจมตีชุมชนของเรา อันนี้ยังไม่ชัดจนเมื่อวานนี้ชัดเลย ว่าเขา ไม่ใช่พลาดเป้า นะครับ เขาอาจจะมีเป้า นะครับ เป็นชุมชนเพื่อกดดันเราเพื่อดึงเราเข้าสู่สมรภูมิและใช้เงื่อนไขตรงนั้นกดดันเราอีกชั้นหนึ่งก็ชัดหมดนะครับคุณกีตาร์ครับ พอเราสรุปชัดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถดำเนินการโต้ตอบได้เต็มที่นะครับ แต่ว่าเราต้องสรุปให้ชัดเห็น จุดหมายปลายทางหรือ end game เขาให้ดี แล้วก็ดำเนินการตามนั้นซึ่งขณะนี้ผมคิดว่าเข้าระบบพอสมควรแต่ว่าก็ยังไม่เต็มที่ครับ